มองข้ามไปหรือเปล่ากับอะไรที่เรารัก อะไรที่เรารู้จักและก็อยู่ใกล้ชิดมานาน จนลืมว่าสักวัน เราอาจจะเสียเข้าไป ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการสโมสรสุขภาพเช้านี้ทาง Modern ไนน์ ทีวี เก้าโมงครึ่งถึง สิบ โมงนะครับ แน่นอนเช้าวันใหม่ สัปดาห์ใหม่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันจันทร์ ยังคงมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพในรายการสโมสรสุขภาพหรือว่า Health Club มาฝากกันเหมือนเช่นเคย ถึงแม้ว่าวันนี้ผมจะต้องยืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวอุราสุดๆ เพราะว่าถูกสาวๆ ทิ้งไปเป็นวันที่สองแล้วนะฮะ แต่สัญญาว่ายังคงมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับอาหารการกิน รวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการออกกำลังกายมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคย อย่าลืมนะครับ ใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อเสนอแนะน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่มัน healthy healthy เนี่ยก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า เก้า สอง หรือจะกดโทรศัพท์กริ้งกลางกันเข้ามาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด ถึง หก แปด รวมไปถึงง่ายสุดๆก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รายการสโมสรสุขภาพครับเอาละครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับพี่อัลเบิร์ตเดมอนเรื่องของการลดน้ำหนักกันต่อครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุขภาพและนี่คือช่วงขยับรับวันใหม่กับผมเดี่ยวสุริยนต์อรุณวัฒนกูลครับคุณผู้ชมครับในการออกกำลังกายสำหรับบุคคลที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานเนี่ยนะครับมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม ข้อจำกัดก็คือว่าท่าไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีแรงกดแรงกระแทกมากๆ อย่างเช่นการกระโดดนะครับหรือว่ามีการงอข้อเข่ามากๆนานๆควรหลีกเลี่ยงครับและออกกำลังกายในท่าอื่นที่ปลอดภัยมากกว่านี้เหมือนกับการออกกำลังกายที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับมีอยู่หนึ่งท่าเป็นท่าที่ปลอดภัย เป็นท่าที่ง่ายมากๆนะครับแม้กระทั่งคุณผู้ชมนอนอยู่บนเตียงก็สามารถทำท่านี้ได้เช่นเดียวกัน จะเป็นท่าอะไรไปชมกันเลยครับ และนี่คือท่า Curl Up ครับคุณผู้ชมครับเป็นท่าพื้นฐานเลยนะครับเมื่อก่อนหน้านั้นเราเคยได้อธิบายท่า Modify Curl Up ไปแล้วท่านั้นเป็นการทำให้ง่ายขึ้น ส่วนท่านี้คือ Original เลยนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินความพยายามคุณผู้ชมแน่นอนครับ วิธีการเหมือนกันเลยนะครับ ถ้า set up ก็คือการนอนครับ เสร็จแล้วก็แยกขาออกนะครับ ให้อยู่ในลายเดียวกับหัวไหล่ หลังจากนั้นชันเข่าขึ้นจะยากขึ้นก็ตรงนี้แหละครับลำดับต่อมานะครับ ให้นำมือมาสัมผัสที่ศีรษะเอาไว้นะครับ กางแขนออกแบบนี้ท่าบริหารก็คือยกหัวไหล่ขึ้นให้สูงจากพื้น โดยใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนบน หนึ่ง สอง สามปึ๊บ ค้างไว้สองวินะครับหนึ่งสองกลับสู่ท่าเตรียมครับปึ๊บ หนึ่งสอง กลับสู่ท่าเตรียมครับ สำหรับท่านี้นะครับให้ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งครับ สาม เซต แล้วก็สามารถนำไปใช้เล่นเป็น combo กับ Fly Curl Up ก็ได้เล่นต่อเนื่องกันเลยนะครับเราก็จะได้ทั้งหมด หก เซตด้วยกันรับรองว่าหน้าท้องคุณแข็งแรงแน่นอนและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับกับขยับรับวันใหม่ครับ
เอาละฮะมาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกกันกับหนังสือของพี่อัลเบิร์ตนั่นก็คือลดน้ำหนัก สิบสอง กิโลกรัมง่ายๆภายใน สอง เดือนแบบง่ายๆ สไตล์ Albert ยู เอช ที นะครับ ใครที่อยากได้บอกเลยว่าเราไม่ถามคำถามนะ เราอยากแจกกันมาก ดังนั้นกดโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด ถึง หก แปด ห้า ท่านแรกที่โทรเข้ามาติดตอนนี้เลย โทรเข้ามาปุ๊บก็รับปั๊บ ห้า คนแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นกดโทรศัพท์มานะครับหมดเวลาของรายการสโมสรสุขภาพแล้ว เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็เฟอร์นิเจอร์สวยๆ จากโฮมโปร พรุ่งนี้ช่วงเปิดสโมสรสุขภาพมีเรื่องน่าสนใจอีกแล้ว เรื่องเกี่ยวกับอวัยวะที่สำคัญที่สุดของคนเราอย่างหนึ่งนั่นก็คือตา ตาเป็นประตูเป็นหน้าต่างสู่หัวใจนะครับ แต่บางครั้งตาเราเนี่ยก็มักจะเจอโรคต่างๆ ที่ทำให้เรารำคาญใจ พรุ่งนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคต้อหินที่ช่วงนี้เป็นกันมากคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากฝากคำถามเกี่ยวกับโรคต้อหินนะครับส่งคำถามมาได้เลยทาง Facebook ก็ได้ ทางโทรศัพท์ก็ได้ เราจะคัดเลือกมาใครที่ถูกคัดเลือกเข้ามานะครับเรามีของรางวัลแจกให้พรุ่งนี้เจอกันกับรายการสโมสรสุขภาพสวัสดีครับ